ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้หลังจากที่เราเดินเที่ยวชมแล้วก็ถ่ายภาพที่บริเวณจตุรัสมาเรียนพลัสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และใกล้ๆกันนั่นเองนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าเราได้มีการคัดเลือกครับภัตตาคารที่ลงมาในชั้นใต้ดิน แต่โอ้โหภัตตาคารแห่งนี้นี่นอกจากจะหรูหราแล้วยังสามารถรองรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามารับประทานอาหารได้จำนวนหลายร้อยท่านเลยทีเดียวนะครับ และเมนูอาหารในมื้อค่ำของวันนี้ที่เยอรมันก็คือเป็นสัญลักษณ์ของประเทศนี้เลยครับ นั่นคือเบียร์เยอรมันพร้อมกับขาหมูเยอรมันนั่นเองครับ บรรยากาศภายในร้านอาหารแห่งนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะเก็บภาพมาฝากนะครับ ตอนนี้เนี่ยขาหมูยังไม่มาครับ แต่เบียร์เนี่ยเริ่มมาแล้ว และเบียร์ที่เขาให้ทานคู่กับขาหมูเนี่ยให้ทายสิครับ นักธุรกิจของเราจะรอหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะครับ ว่าแต่ละโต๊ะตอนนี้เขาสนุกสนานกันแค่ไหนไปชมพร้อม ๆ กันเลยครับ
ก่อนมามิวนิกเพื่อนผู้ใกล้ชิดได้แนะนำว่าให้ไปฝึกดื่มเบียร์เพราะที่นี่คือบ้านเกิดของเบียร์สดรสชาตินุ่มลิ้นกินดื่มกันได้ทั้งวันทั้งคืนโอ้โห แบบนี้ไม่ต้องมีบทเรียนไม่ต้องพึ่งหลักสูตรหรอกครับแค่ก้าวแรกในร้านเบียร์แห่งนี้ผมก็ตาลายและมึนไปหมดแล้วล่ะครับนั่นไงครับยังไม่ทันได้ซดเบียร์เลยก็เมากันซะแล้ว
แก้วแก้วที่เท่าไหร่แล้วครับ
แก้วแรกครับ แก้วแรก
แก้วแรกนะครับ
จะมีแก้วต่อๆไปครับผม
ครับ ครับผม นี่คือตัวอย่างนะครับของคนที่ไม่รอขาหมูนะครับ <laughs> อ่า
เดินทางไปก่อนครับเดินทางไปก่อน
ครับ
มาเยอรมันต้อง
นี่ฮะ ขนมปังครับ พร้อมทานไปกี่ชิ้นแล้วครับ
ยังครับยังครับ
อ๋อยังทานแต่เบียร์นะครับเอาชนหน่อยครับ ชนหน่อยครับ อ่า
ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่อาหารมื้อค่ำคืนนี้ล่ะครับขาหมูเยอรมันกับเบียร์เย็นๆต้นตำรับที่เมืองมิวนิกแห่งนี้ครับรสชาติไม่ต้องพูดถึงของเขาระดับโลกชื่อเสียงโด่งดังยิ่งได้มานั่งลิ้มรสในร้านหรูแบบนี้ทั้งเบียร์ทั้งขาหมูคงกลมกล่อมอร่อยเหาะขึ้นมาอีกหลายเท่าเลยทีเดียวล่ะครับ
Happy birthday to you.
มาแล้วครับหนึ่งคนหนึ่งขาขาหมูนะครับไม่ใช่ขาหนู <laughs> ก็เออขาหนูเนี่ยไม่มีใครเขาอยากจะกินหรอกนะครับเก็บไว้เดินช้อปปิ้งดีกว่าเห็นกันแล้วนะครับว่าขาหมูเยอรมันเนี่ยท่อนใหญ่จริงๆเลยนะครับก่อนจะลงมือเนี่ยห้ามดื่มอีสเลตโดยเด็ดขาดเพราะท่านจะทั้งเสียดายเสียใจที่รับประทานไม่คุ้มดังนั้นวันนี้ขอสักวันจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับ ดูมุมนี้สิครับดูสีหน้าแล้วคงไม่ใช่อร่อยธรรมดาแต่ว่า <laughs> ไปนึกกันเอาเองเถอะนะครับ
โอ้โห เรียกว่าสุดยอดเลยนะครับ ต้องเรียกว่าทั้งชีวิตเนี่ยไม่เคยกินขาหมูคนเดียวหนึ่งขาเลยนะ นี่เรียกว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ปกติไม่เคยทานเบียร์เลย แต่วันนี้เพื่อความที่เรียกว่าต้องมาถึงเยอรมันให้ได้ ขอสักทีนึงฮะ ต้องเรียกว่าเป็นสุดยอดจริงๆของมื้ออาหารครั้งนี้เลยครับ
ฝากถึงคนที่อยากมาเที่ยววันนี้บ้างค่ะ
โอ้ ต้องเรียกว่าการท่องเที่ยวกับกิฟฟารีนนะครับ ทุกอย่างเนี่ยไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับใจครับ ถ้าใจเราสู้และมีการวางแผนและลงมือทำอย่างต่อเนื่อง มาได้แน่นอนครับ
คือมันอร่อยอ่ะมันอร่อยกว่าบ้านเราเยอะมากอะเนื้อมันแน่นเนาะแล้วก็หนังมันอร่อย แล้วก็คุณหมอก็ให้มาเยอะมากกินไม่หมดสักคนแต่อร่อยมากอยากห่อกลับบ้านครับสนุกครับเพราะว่าได้ไปสถานที่ที่เราไม่เคยคิดว่าจะได้ไปแล้วมันก็สวยงามกว่าที่เราเห็นในภาพเยอะนะครับก็มีความประทับใจมากแล้วก็ได้มาจตุรัสที่นี่ก็สวยงามกว่าที่คิดเพราะว่าคิดว่ามิวนิกไม่น่าจะมีอะไร แต่สวยงามจริงครับ
แล้วกลับไปจะไปบอกทีมงานว่าอะไรบ้างคะ
มาให้ได้ครับห้ามพลาดครับพลาดแล้วจะเสียใจครับ
โอเคสำหรับคนที่อยากท่องเที่ยวต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
เอ่อผมคิดว่านะครับเริ่มจากการเตรียมทำงานหนักเลยดีกว่าครับเพราะว่าเชื่อเลยว่าถ้ามาเที่ยวปุ๊บจะบอกว่าไอ้ที่ทำมานี้ง่ายไปเลยครับสุดยอดครับ
การมาเยอรมันครั้งนี้นะครับรู้สึก สนุกฮะสนุกสนานแล้วก็มีความสุขมากเนื่องจากว่าเรามากันเป็นทีมนะฮะมาถึง ยี่สิบเอ็ด คนนะครับทีมงานจากสุราษฎร์ธานีนะครับเพราะฉะนั้นจึงผมในความคิดของผมว่าในการเที่ยวแบบระยะยาวอย่างเงี้ยนะผมมีความสุขนะแล้วได้มีการทำงานกันเป็นทีมแบบนี้มานะครับอยากให้มีระยะยาวอย่างนี้ฮะนะผมมีความสุขมากกับการทำทีมครับต้องมีเป้าหมายแล้วก็ต้องทำงานเป็นทีมทีมสำคัญคือต้องมีวินัยในการทำงานครับ นะฮะถ้าเราไม่มีวินัยการทำงานนะเป้าหมายมันก็ไม่บรรลุผลครับ
คือนอกเหนือจากรางวัลนะคะคิดว่าคือมันคือกำไรชีวิตนะคะสิ่งที่ได้รับเนี่ยก็คือเราได้ก้าวออกมาในโลกทัศน์ที่มันกว้างขึ้นนะคะได้ทั้งคือหลังจากเข้ามาสัมผัสกิฟฟารีนเนี่ยนอกจากได้ในเรื่องของวิสัยทัศน์แล้วเราก็ยังได้ทัศนวิสัยใหม่ๆด้วยนะคะได้มาสัมผัสโลกที่มันกว้างขึ้นนะคะคือไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราจะได้มาสัมผัสอะไรที่มันแปลกใหม่ได้ถึงขนาดนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตที่ประเมินค่าไม่ได้ค่ะ คือจริงๆเราจะบอกว่าการท่องเที่ยวกับกิฟฟารีนเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยนะคะถ้าหากว่าคุณใส่ใจนะคะแล้วก็ศึกษารายละเอียดศึกษาวิธีการนะคะเพราะว่าแผนธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยถ้าเป็นแผนที่อยู่ในโลกของความเป็นจริงไม่ใช่แผนที่อยู่ในโลกของความฝันทุกคนสามารถคว้านะคะทุกๆรางวัลที่กิฟฟารีนหยิบยื่นให้ได้โดยที่ไม่ยากเลยนะคะเอ่อเริ่มต้นจากการที่คุณเนี่ยนะคะปรึกษา upline เพราะแน่นอนค่ะ upline ของท่านเนี่ยจะมีประสบการณ์นะคะในการสร้างงานนะคะแล้วก็ในการที่จะคว้ารางวัลนะคะในความในการที่จะประสบความสำเร็จนะคะในเนื้องานเพราะฉะนั้นนะคะท่านที่อยากจะมีโอกาสได้มาท่องเที่ยวแบบนี้ปรึกษา upline ด่วนแล้วก็ต้องตั้งใจแล้วก็สม่ำเสมอกับการทำงานด้วยค่ะรางวัลเป็นของท่านแน่นอนค่ะ
ค่ะก็รู้สึกประทับใจนะคะแล้วก็ดีใจค่ะที่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาเที่ยวที่ยุโรปนะคะ
ก็เป็นบรรยากาศสวยๆที่เรามาเจอในยุโรปเนี่ยนะคะ ก็คือจะไปกระตุ้นให้ลูกทีมนะคะ อยากมีใจมากับเรานะคะ เห็นได้ทริปหน้านี่ก็ก็จะมายุโรปเหมือนกันอังกฤษใช่ไหมคะ ก็คงจะมานะคะ จะให้มาให้ได้อะค่ะ
มีเป้าหมายในการทำงานนะคะ ถ้าเรามีเป้าหมายยังไงก็ได้มานะคะ ลุยค่ะ ลุย <laughs> ค่ะ สู้ๆอะ
Happy birthday to you.